สวัสดีครับผม <coughs> ขอโทษนะครับเจ็บคอสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไผ่ก็ดีกับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map Forsaken กันเองเย่ ในวันนี้ก็จะมารีวิว killer ที่มีชื่อว่าคูคิดกัน แต่ก่อนจะไปดูในเกมเนี่ยก็อันนี้ครับเราไปดูทำความรู้จักกับคูคิดเรื่อง skill กับประวัติกันดีกว่า let's go
มาเรามาดูส่วนของ skill ของคูคิดกันดีกว่า โดย skill แรกคูคิดจะมีชื่อว่า Punch หรือว่าต่อยปกติเงียบเลย ซึ่งจะสร้างความเสียหายทีละ 26.5 นะครับ ถ้าเราต่อย 4 ครั้งก็คือการันตีตายแน่นอน ครั้งที่ 3 นี่ครั้งที่ 4 ครับนี่จะเป็นการจับบีบคอเลยครับจับบีบคอแล้วก็โยนทิ้ง ผม skill 2มีชื่อว่า Corrupt Nature ปาคีย์บอร์ดหรือปาก้อนอิฐนั่นแหละครับ skill เนี่ยคือมันจะเป็น skill ระยะไกล และข้อดีของมันคือปาทะลุกำแพงตายด้วยสตุเซอร์นะครับ survivor ที่ถูกโดน skill ปาก้อนอิฐหรือปาคีย์บอร์ดของคูคิดเนี่ย จะถูกเปิดตำแหน่ง 4 เอ้ยจะถูกเปิดตำแหน่ง 10 วินาที และ slow 10%ในเวลา 4 วินาทีนะครับผม แล้วก็ skill ต่อไป Walk Speed Override หรือนะครับหรือท่าพุ่ง ซึ่งจะสร้างความเสียหาย 35 บวกกับสถานะไฟเป็น 45 หน่วยนะ cooldown 20 วินาทีครับ skill นี้ข้อเสียคือไม่สามารถเลี้ยวได้ ไม่สามารถเลี้ยวได้ไม่พอถ้าเกิดชนกำแพงก็จะติดชะงักติดเอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดพุ่งพุ่งไม่โดนกำแพงเนี่ยมันจะยืนเอ๋อนะบอกไว้ก่อนยืนเอ๋อนานกว่าโดนชนกำแพงอีกครับ skill พุ่งนะ ส่วนนะครับผมนี่สามารถปาจากแรก skill ปาก็ดีระยะไกล แล้วก็ skill พุ่งนี่สามารถ combo กันอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็ skill ulti ของคูคิดนะครับคูคิดเป็น killer ตัวเดียวที่ไม่สามารถเปิด map sur ได้ แต่ว่า skill ของ คูคิดเนี่ย skill นี้ มันจะเป็นการ search หา sur อัตโนมัตินะครับ แต่ AI เนี่ยมันรู้เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี AI ข้างๆเออนิดนึงแล้วก็เดินช้าด้วยนะครับสำหรับเจ้า ร่างนี้นะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เดินไวกว่าเรานะครับ แต่ตอนเราเดินเนี่ยเดินปกติที่ไม่ใช่วิ่งอะนะ ครับผมนี่ แล้วคูคิดเป็น killer ตัวเดียว และเป็นหนึ่งใน killer ที่สามารถฆ่าได้โดยไม่ติดแอนิเมชันนะครับผม จะมีถึง3 skill นะที่สามารถฆ่า sur โดยไม่ติดแอนิเมชันได้นะครับ ก็จะมี skill ปาก้อนอิฐ แล้วก็ skill พุ่งเดี๋ยวรอ cooldown ก่อน สามารถฆ่า sur โดยไม่ต้องติด cooldown นะครับ แล้วก็ skill ulti นะครับ แต่ ulti ถ้าจะใช้ให้ฆ่าคนเนี่ยต้องถึงจังหวะเป๊ะๆนะครับ sur เขาวิ่งไปโดนไอ้เจ้าพวกคนส่งพิซซ่าตีนะครับผม เราไปดูส่วนประวัติของครูคิดกันเลยดีกว่า ประวัติของครูคิดครูคิดนะครับผม ไม่มีใครทราบว่าเขาเป็นใครและเขานั้นเกิด มาจากใครเป็นลูกของใครมาจากที่ใดนะครับ รู้แค่อย่างเดียวว่าเขาเกิดมามีตัวสีแดง สีแดงแต่เด็กเลย เกิดมานะครับเขาก็ถูกทอดทิ้งนะครับ อยู่หน้าบ้านของคุณพ่อของเราอย่าง 07N7 นะครับผมอดีตแฮกเกอร์นะครับผม ซึ่งหลังจากผ่านไปผ่านมาทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ อย่างแบบพ่อลูกแบบ มีความสุขนะครับจนเหตุการณ์ที่ จนวันเกิดของครูคริสนะครับ 07NG ก็ได้มอบของขวัญให้กับครูคริสเป็นคู่ GUI นะครับและ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ไปที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ร้านพิซซ่านั้นนะมีเจ้าของเป็นอีเลียสนะครับผสมพิซซ่าเกมนี้ ซึ่งครูคิดด้วยความซุกซนของครูคิดในการใช้ครู GUI ในการแฮกสิ่งต่างๆในร้านพิซซ่าทำให้อีเลียสรำคาญและแปล 07N7 กับครูคิดนะครับและหลังจากนั้นครูคิดก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาปรากฏตัวอีกทีก็ได้อยู่ใน Roblox map Forsaken แล้วนะครับ ส่วนประวัติจริงๆที่เป็นครูคิดนะครับครูคิดเป็นทีมนะครับในแฮกเกอร์ถูกก่อตั้งโดย 07N7 ใน Roblox ในชีวิตจริงนะครับผมที่ไม่ใช่ใน Forsaken นะ ประวัติคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
มา จะได้เป็นสักที killer นะครับ เล่นมาหลายนะครับ เล่นเสือหลายตาแล้วเมื่อกี้ นะครับมาถึงนอกจอนะ <laughs> ในคลิป ถึงเอาตัดต่อ ตรงนี้เต็มตรงนี้ผมเชื่อเลยมันเต็ม รู้อยู่ไหนรู้อยู่ไหน รู้ว่าหน จริงๆรู้ว่าหนจะอยู่แถวนี้แน่ๆนูแบบ กูขิดมาแล้วจ้ากูขิดมาแล้วจ้าอุ้ย องศาพุ่งนี่มันก็ไอ้นี่เกิน มีการปะวางระเบิด ที่มันต่อยไม่ได้อะเมื่อกี้มันคนต่อยไม่ติด โหติดติดยังไงวะเนี่ย เกตคือบอกอะไรไม่รู้เกต สว่างจ้าเหลือเกินมันสว่างจ้าเหลือเกิน แถบจะไปไหนแถบจะไปไหนแถบจะไปไหน พุ่งก็ไม่ได้ โอ้ โหเกต จริงๆเกตสามารถสวนผมได้ไหมเมื่อกี้ เกต ไอเกตต่อยแล้วติดเออนี่ไม่ชอบเลยพวกมันส่วนตัวไอตอนที่เกตต่อยแล้วต่อยแล้วติดเออ พุ่งแล้วติดเออ ก็เกลียดคิลิสโนหนึ่งเลยไอ้เกสเนี่ย ติดเกียร์โนหนึ่งเลย killer ที่เกลียดที่สุดไอ้เกสเนี่ย ที่ผ่านมาขอยังมีติดเข้าต่อยสวน ไม่ติดกำแพงอีก โอ้โหเกสต่อย